ต่อไปจะเป็นการทำชุดดอกต้นแบบนะครับ ชุดดอกต้นแบบ เราก็นำ layer ทุกอย่างเลยเข้ามาในแผ่นเดียวนะครับ ไม่ต้อง nesting นะครับ สมมุติว่าอันนี้มันมี layer ทุกอย่างครบแล้วนะครับ อนาคตอาจจะมีเพิ่มก็ไม่เป็นไร ผมก็โหลดชุดดอกที่เราทำมาแล้ว ประมาณนึงแต่ว่ายังไม่ครบนะครับ แล้วก็ recalculate คลิกขวาแล้วก็กด recalculate all นะครับ รอมันโหลดสักพัก แล้วเราจะมาเช็คว่ามี layer ไหนที่มันยังไม่อ่าน ตรงนี้นี่สำคัญนะครับ เพราะว่าจะใช้ CNC เนี่ยต้องเข้าใจเรื่องนี้เลยนะครับ โอเค ผมมาเช็คแล้ว โอเค ตัดอ่านแล้ว รูเกือกม้ายังไม่อ่านใช่ไหมรูเกือกม้ามีอะไรอีก น่าจะมีแค่รูเกือกม้า ผมจะทำรูเกือกม้าเพิ่มนะครับ ผมก็เพิ่มตรงนี้เลยpocket เกือกม้าลึกสัก 13.5 มิล ใช้ดอก 8 มิลในการขุด ปึ๊บ เลื่อนลงมา เลือกเกือกม้ามันคือ connector 15 อันนี้ก็จะบอกว่า minifix 15 mm แบบนี้ แล้วกด calculate โอเค เห็นไหมครับ รูเกือกม้า ตอนนี้มันอ่านแล้ว เดี๋ยวเราจะ preview ดู ปึ๊บ มันจะตัดไม่สวยหรอก แต่ว่ามันอ่านแล้วที่เราต้องการเนาะ แค่รู้ว่ามันอ่านแล้วนะครับ ปึ๊บ เห็นไหม ตัวเกือกม้ามันก็จะตัดประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ทุก layer ผมคิดว่านะ มีการอ่านแล้วเรียบร้อย เสร็จปุ๊บ คุณก็ save ทับได้เลยนะครับ save ทับ เพราะของเดิมมันไม่ครบเนาะ อันนี้มันครบแล้วนะครับ save ทับ แล้วก็ save as ตัวนี้เราจะใช้บ่อยมาก เพราะฉะนั้นผมจะ save ชื่อว่า cutting tool origin นะ ตัวต้นฉบับนะครับ สมมุติผมทำงานไปสักพักแล้ว เฮ้ย อนาคตผมมี layer ใหม่เพิ่มขึ้นมา ผมก็จะมาเปิดในตัวไฟล์เมื่อกี้ ผมจะมาเปิด cutting tool origin ผมเปิดเลย แล้วปรากฏว่าผมมี layer ใหม่เข้ามา อาจจะเป็น สมมติว่า layer บานพับแล้วกัน ปึ๊บ ผมก็ copy layer บานพับมา เอามาวางในนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะกด recalculate ใหม่นะ ดูว่ามันอ่านหรือเปล่านะครับ มันต้องไม่อ่านนะครับ ถ้ามันอ่านนี่ต้องมีอะไรผิดพลาดแล้ว โอเค ผมซูมเข้าไป โอเค ยังไม่อ่าน รูเจาะบานพับ ยังไม่ได้ set layer นะครับ เราก็ไปเช็คดู ตัวนี้ชื่อว่า DT Door Hinge D13 ผมก็จัดการเลย ใช้ตัว Pocket Tool ผ่าน บานพับลึก 13.5 เหมือนกัน ปึ๊บใช้ดอก 8 มิล หรือคุณจะเปลี่ยนก็ได้อ่ะเอาผมใช้ดอกใหญ่หน่อย ผมใช้ดอก 12 มิลก็ได้ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ เอาตัวนี้ออกนะครับ ติ๊กถูกช่องนี้ แล้วนี่ DT อุ๊ อันไหนเอ่ย น่าจะเป็นตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่นะ ตัวนี้มันอันเล็กนะครับ ต้องตัวนี้นะครับ close แล้วผมก็ตั้งชื่อให้ใหม่ door hinge calculate preview preview all เลยทีนี้ อันนี้นะครับ ผมอยากให้มาดูซ้ำบ่อยๆนะครับ เพราะว่าจริงๆสำคัญมากๆเลยนะครับ มาดูแล้ว บานพับ ต่อบานพับมาแล้วนะครับ ต่อบานพับ เสร็จแล้วทำไงครับ ก็เซฟทับไปเลย อันนี้คือเราทำเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็เหมือนเดิม ติ๊กถูกให้หมด save as save toolpath นะครับ แล้วก็เซฟทับตัวเดิมไปเลย ถ้าเกิดกลัวพลาดนะครับ ตัวก่อนที่เราจะเซฟทับ คุณ copy เป็น backup ไว้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นวิธีการ ทำตัว เรียกว่าอะไร ต้นฉบับเนาะ สมมติคุณมีเพิ่มอีกอะ อนาคตมีเพิ่มอีกก็ ตัวนี้มันยังไม่อ่านใช่ไหม ผมก็จะ copy อันนี้แล้วกัน มันชื่อว่า cutter box ใช่ไหม ผมก็ copy มาวางในนี้นะครับ เอามาวางในนี้นะครับ ปึ๊บ ผม recalculate ใหม่รอบนึง คอมมันจะช้าหน่อยครับ ตัวนี้มันก็ยังไม่อ่าน พอนี้ทีนี้เรารู้แล้ว cutter box ตัวนี้เราจะทำรางไฟ LED ใช่ไหม รางไฟ LED คุณลึกเท่าไหร่ ถ้า 13 มิล คุณก็อาจจะเซตเป็นใช้ profile toolpath ก็ได้ ดอก 8 มิล วิ่งข้างในลงไป 13 มิลนะ ผมก็สร้างขึ้นมาใหม่เลยปุ๊บ profile toolpath ลึกลงไป 13 มิล ใช้ดอก 8 มิล วิ่ง inside ใช่ไหมครับ แล้วก็ไปเลือก ชื่อว่า cutter box ตัวนี้เห็นไหมพอผมเลือกปุ๊บ มันอ่านเลย cutter box อย่าลืมติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วผมก็ตั้งชื่อว่า cutter box LED แบบนี้ calculate preview มาแล้วเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็น LED นะครับ อันนี้คือไฟล์ต้นฉบับนะ มันดูไม่สวยหรอกครับ ไม่เป็นไร เสร็จแล้วก็เซฟเหมือนเดิม แล้วก็ save as save ตัว template ด้วยนะครับ เวลาเรามีคอมหลาย ๆ เครื่อง เราก็ส่งตัวนี้ให้คอมตัวอื่นใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาเซตใหม่ โอเค อันนี้คือวิธีเซฟแล้วก็วิธีทำนะครับ ผมก็จะทำอย่างเงี้ย จนมันขยายเยอะขนาดนี้นะครับ มันก็จะขยายไปเรื่อยๆ ยิ่งเรามี layer ซับซ้อนขึ้น เราก็ต้องมาคำนวณดีๆ ต่อนะครับที่สำคัญก็คือ เวลาคุณเรียงตรงนี้นะครับ จะต้องเรียงตามลำดับด้วยนะครับ เช่น เราดูเลยตอนนี้ผมเซฟ มันมีดอกด้านหน้านะ เป็นดอก 3 มิลนะครับ อันนี้มันมี 3 2 1 แล้วก็ 3 เห็นไหมดอก 3 มันอยู่ห่างกันอยู่ มันควรจะเรียงตามลำดับ ดอกมันจะได้ไม่ไปเปลี่ยนดอกบ่อย คุณจะได้ไม่เสียเวลานะ ผมจะเรียงตามลำดับยังไง วิธีตั้งชื่อจริงๆแล้ว ควรจะตั้งให้มันมีชื่อดอกอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับ คลิกขวา rename เราจะได้เห็นว่าอันนี้คือดอก 8 ผมก็จะพิมพ์อย่างนี้อยู่ข้างหน้านะครับ อันนี้ดอกที่ 2 ใช่ไหม ผมก็จะ rename แล้วก็ 2 แบบนี้ drill ตัวนี้ 1 ใช่ไหมครับ นี่ดอกที่ 1 ตัวนี้ดอกที่เท่าไหร่เอ่ย ดอกที่ 3 rename แบบนี้นะครับ นี้ก็ดอกที่เท่าไหร่ ดอกที่ 3 เหมือนกัน ก็จะปึ๊บ rename อย่างนี้นะครับ อันนี้ดอกที่เท่าไหร่เอ่ย มาดอกที่ 3 เหมือนกัน rename door hinge เป็นดอกที่ 8 Cutter Box LED เป็นดอกที่ 3เราก็มาจับเรียงเลย Fast Cut อันนี้สำคัญ Fast Cut ควรจะอยู่สุดท้าย การตัดคุณจะต้องตัดสุดท้าย ถ้าคุณตัดก่อน ชิ้นงานขยับ ถ้าคุณไปซ้อร่อง ตัดแล้วคุณไปซ้อร่องอีกนะ ชิ้นงานขยับ ชิ้นใหญ่อาจจะไม่มีปัญหา แต่ถ้าชิ้นเล็กแบบนี้มีปัญหาแน่นะครับ เพราะฉะนั้น ดอกตัด ผมจะปึ๊บย้ายมาข้างล่างสุดโทษที อันนี้มันจะต้องเป็นดอกที่ 3สิ โทษที Fast Cut อยู่สุดท้ายเพราะฉะนั้น 8 มิลผมลุยก่อนเลย ดอก 8 มิล มันมาอันเดียวนะครับ เนี่ยเรียงอย่างนี้สวยมาก 8 2 1 แล้วก็ 3 ยาวเลยนะเห็นไหมครับ ดอกที่ 3 มันทำงานหลายอย่างมาก ทั้ง minifix 10 มิล ตัวเดือยไม้ 8 มิล ตัวเกือกม้า 15 มิล อันนี้จะตอบคำถามเรื่องเครื่องหลายหัว หรือเครื่อง 1 หัวทำงานต่างกันยังไงนะครับ ตรงนี้เลยครับ สมมติคุณใส่ดอก 8 มิล คุณสามารถทำงานได้เนี่ย 4 แบบ 5-6 แบบตรงนี้ได้นะครับ แต่พอถึงตรงนี้ door hinge ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ แต่อาจจะช้าหน่อย แต่ว่า drill ตรงนี้ใช้ไม่ได้แน่นอน เพราะว่า drill มัน 3 มิลนะครับ โอเค พอคุณเรียงตามลำดับเสร็จแล้วก็เซฟทับอีกทีหนึ่งปึ๊บโอเค ปิดไป save as file ด้วยอย่าลืมนะครับ ปรากฏว่าวันหนึ่งเอ้ย มันมีอะไรผิดพลาดสักอย่าง ผมก็มาเปิดตัว Origin นี่แหละ ตัว Cutting Tool Origin สักรอบหนึ่งนะครับ ปรากฏว่า เอ๊ะ Door Hinge รู้สึกว่ามันไม่ถูกใจอ่ะ 12 มิลไม่เอาเลย ผมเปลี่ยน ผมมาแก้เป็นใช้ 35 มิลเลย จะได้ทีเดียวจบไปเลยนะครับ เพราะว่ารูบานพับมัน 35 มิลอยู่แล้วถูกไหมผมก็มาเปลี่ยนแค่นี้แล้วก็ calculate แล้วทำยังไงต่อ save ทับ อย่างนี้นะครับ ได้แล้ว มีแถมตรงนี้นะครับ นี่เครื่องหมายนาฬิกาครับ จะบอกว่าแผ่นนี้ใช้เวลาทั้งหมดกี่นาทีนะครับ อันนี้ใช้เวลาทั้งหมด 12 นาที เราดูแล้ว 12 นาทีเนี่ย มันช้าไป เราอยากจะเพิ่มความเร็วค่ะ ดูที่ Dado Groove นะครับ Dado Groove ผมจะปรับความเร็วนะ สมมติคุณใช้ไปแล้วเดือนหนึ่งรู้สึกว่า เฮ้ย มันเร็วได้อีก ช่อง Dado Groove ผมก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วกด Edit ปรับความเร็วเป็น 20,000 เลย นี่ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้กี่นาทีเอ่ย Dado Group 3 นาที 16 นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 15,000 ถ้าเกิดผมปรับเป็น 20,000 ปึ๊บ ความเร็วจะเป็นเท่าไหร่ เห็นไหมเหลือ 2 นาที 45 แล้ว ลดไปตั้งหลายวินะครับ พอเราเพิ่มความเร็วเสร็จแล้วเราก็ save ทับ เหมือนเดิม แล้วก็ save as file ด้วย ก็ทำอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ อาจจะสองสองสามเดือนแรกเนี่ย คุณจะต้องมาแก้ตัวเนี้ยบ่อยๆ เพราะว่าช่วงแรกเราอาจจะไม่ถูกใจที่เราตั้งหรอก พอดูไอ้ตัดแล้วมันอันนี้มันไม่ได้นะครับ ก็เข้ามาแก้ไฟล์ Origin บ่อยๆ ครับ เดี๋ยวจะเข้าใจมากขึ้นครับผม โอเคครับ